ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เสียงไอศุภชัยเอศุภชัยแล้วหน่อยปนัญชิตามาหนาปนัญชิโตหน่อยปนัญชิตา
ไอสุภเช ไอ ไอสุภเช
ไอศุภชัยเอศุภชัยค่ะพี่เก๋ไก๋เหมือนมีไอศุภชัยพี่เก๋ไก๋มีชื่อสลับบ้างไหมไม่มีเนาะ
กระโปรงมันก็แบบว่า
เออจะเป็น เคไข่
เคไข่พี่หน่อยมีชื่อเล่นก่อนหน่อยเปล่าคะ
เก๋ไก่สไลด์
ไม่มีค่ะ
เป็นหน่อยเลยใช่ไหมคะเก๋ไก๋อะไรคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่มีเลยค่ะแม่
ไม่มี
ทำไมต้องเป็นเก๋ไก๋สไลเดอร์
เออทำไมเป็นเก๋ไก๋สไลเดอร์แล้วสิคะ
ถ้าเป็นสไลด์หนอนมันก็จะไม่ได้
อะไรนะคะลูก
อ๋อ มัน ไก่กับไลมันคล้องจองกันแล้วก็หนูรู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าจะเป็นกิฟเก๋ยูเลกาหรือว่าจะเป็นเก๋ไก่สไลเดอร์หนูก็เลยเลือก
อืม อ่ะ คือชื่อนี้แม่ตั้งมาตั้งแต่เด็กหรือว่าเพิ่งตั้ง
ไม่ค่ะชื่อเก๋อย่างเดียวแต่ว่าแบบอยากมีสองพยางค์แล้วเอาไว้ไปตั้งใน
อ๋อ โอ้
Facebook
เออ
ใช่ให้มันมีนามสกุลก็เลยตั้งเก๋ไก่สไลเดอร์
เก๋ไก๋สไลเดอร์
ตอนนี้พี่เอก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะพี่หน่อย
เป็นอะไรคะ
ลิซ่า <laughs> มาจากเอลิซ่าแล้วเวลาเหมือนชอบคุยกับฝรั่งตอนหลังไม่ชอบเหมือนกับมีเพื่อนเป็นฝรั่งเยอะเขาก็ถามว่า
อ๋อ
ไม่ใช่เนมแต่บอกว่าเอศุภชัยมันดูแมนไปเดี๋ยวค่ะก็เลยบอก
อ่ะ ก็เลยเป็นเอลิซ่า
เอลิซ่าเอลิซ่าต้องพูดเสียงสองด้วยนะคะเอลิซ่า พูดสิคะ
เอลิซ่า
แบบนั้นเลยทุกคนแบบว่าแบบนั้นแล้วแบบ
อ๋อก็เลยจะ
ชุด
เอาเลยค่ะแม่เต็มที่
ได้ดูแบบ
เก๋ไก๋เอลิซ่าหน่อยปนัญชิตาอยากให้พี่หน่อยเป็นเสียงสองบ้างนะเสียงหนึ่งเขาดุมากเลยขายของอย่างเดียวเลยอ่ะ อยากให้เป็นเสียงอ้อนสามีบ้าง
แม่เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรนะ
อ้อนผัว
ครับขี่ฟีโน่แดง
สา โน่ ขี่ฟีโน่แดงกับ
ทำให้ผม
อ๋อเปลี่ยนใหม่นิดนึง
ใจเต้นแรง
ค่ะได้
พี่เอไฟดูด ไฟแรงเนี่ยไฟดูดไฟพัง
ไม่รู้ตัวเลยครับพี่หน่อยค่ะ น้องเขามีมุกอยู่เรื่อยเลยนะมุกเด็กๆอ่ะเป็นฟีโน่เขาทำซองลินไลท์อะค่ะเป็นแฮนด์มอเตอร์ไซค์อ่ะแวนอ่ะแล้วแต่เขาไอ้นี่เป็นแบบนี้ค่ะพี่หน่อยค่ะใช่บอกครับพี่เก๋ไก่ถูกต้องอ่ะทำยังไงนะคะเมื่อกี้ค่ะเดี๋ยว
ใช่ค่ะใช่ ไม่เมื่อกี้มันเป็นฟิลเตอร์แบบว่า
อ๋อเป็นฟิลเตอร์อ๋อหัวใจอ่ะเป็นฟิลเตอร์พี่หน่อยค่ะ
อ่า ใช่ มันเป็น
สวยไหมครับพี่หน่อยค่ะสวยนะ
อยู่ใน TikTok เราก็จะต้องสวยเป็นปกติ
สวยเป็นปกติอ่ะโอเค
สวัสดีครับทุกคนพี่เก๋สวยขึ้นเยอะมากนะเอาลินไลท์ไปกิน
นะ
เออเอาไปกินเลยเอาไปกิน
เลย
เดี๋ยวต่อไปจะสวยกว่านี้อ
เลย
สวยเหมือนพี่อ้ำ
ีก
เชี่ยลินไลท์ตัวนี้เป็นขนม
มีคนบอกว่าพี่อ้ำมาคงจะสนุกมากๆแน่ๆค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราไป
อยากเจอพี่อ้ำเดี๋ยวมีโอกาสน้องเก๋ไก่เดี๋ยวเราชวนกันมาให้หมดเลยนะ
ใช่ยังไม่เคยเจอพี่อ้ำเลย ไอ้ ครับ
ช่วงนี้พี่อ้ำก็ละครแน่น
ละครแน่นถ่ายละครถ่ายหนังถ่ายโฆษณาอ่ะ ร้องเพลงพี่หน่อยก็อยากฟังเก๋ไก่กับพี่เอร้องเพลงอ่ะลูก
ๆอยากฟังอ่ะ
ร้องเพลงอะไรเดียวแล้วก็เช็คไปด้วย
กดมาได้เลยค่ะ
ตื้อดื้อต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 ื้อขอบคุณค่ะ
ฝรั่งเศส
ตื้อดื้อตื้อ
บ่งชุกกมองกะเลวู
ตื้อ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 
นำเข้าฝรั่งเศสแต่ไม่ลูกกินปุ๊บแม่พูดภาษาฝรั่งเศสได้เลยอ่ะ
7 วันเท่านั้นนะคะ7 วันเท่านั้น
ยาว
อ่ะลิ้นยาวๆอ่ะ
แม่ต้องทำแล้วแหละ
คือแบบ ลูกมันผุบเข้าไปในคอหมดเลยอ่ะ มันพุบไปหมดแล้วอ่ะ ภาษาใต้เขาเรียกว่าพลุบมันไป
คอมเมนต์บอกว่าพี่เอธรรมชาติมาก
มันพลุบเข้าไปในคอภาษาใต้มันลุบเข้าไปเลยอ่ะคำว่าพลุบกับคำว่าหลุดคือคำเดียวกันมันพลุบมันพลุบเข้าไปในคอลูกพูดนี่มันพลุบเข้าไปเลยอ่ะ
มันทุบเข้าไปเลยอ่ะ
โอ้เนี่ยมันพลุบเข้าไปเลยอ่ะน้องหน่อยจะกินแบบนี้ไม่ได้น้องหน่อย
มันติดคออายเขาพี่เอภาพลักษณ์ที่สะสมมาอาย
โอเคค่ะโอเคค่ะโอเค นี่ค่ะอร่อยมาก คือน้องเก๋ไก่บอกว่าให้กินแบบว่าเป็นเหมือนโปรตีนเจลลี่เป็นลิ้นเราออกมายาวๆนะคะ เนี่ยค่ะ
จริงๆก็ค่อยๆกินก็ได้
แล้วก็ค่อยกิน
พี่เอมาบ่อยๆนะคะ
แต่ว่า มันเป็นแท่งค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขานึกว่าเป็นคาเฟ่ตลกไม่ใช่นึกว่าเป็นไลฟ์ขายของ มาบ่อยไม่ได้เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดว่าออฟฟิศพี่หน่อยเป็นคาเฟ่ สนุกไปแต่ไก่เหมือนเรามามอยกันที่บ้านเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ทางบ้านเขาอยากรู้ว่าเรานั่งคุยอะไรกันเราก็คุยกันเรื่องไร้สาระทั้งวันเลยค่ะไม่มีสาระเลยพี่